ยังดโอู้จะว่าเมย์ไปใสบ่บ่จะนั่งทาเมย์เฮ็ดเปียกบ่อโอแต่จะง่โน่หรกนะอืมโอ้ยหงองมางาม่มได้ยู่พื่อโอ้แต่จะบักหงองน่หรกนะไดลูกนะ ไปลปาเทือนยังดีๆทีๆแต่นั่งทาแม่ดุดุตื่นมาแต่เด็กแหมวะโอ้ทุสบายดีโอ,ดอ้สบายดีบุรหรี่วะสบายดีป่าดุบวะโอ้เออสัตว์เก่งเนาะลูกเนาะเออโอ้จะได้เก่งเออจะนั่งอยู่หันทาแม่บุรหรีวะ ก็จะข่วนแผลว่าเห็ดเบียยพี่ดองตื่นขึ้นมาพอเมอตื่นขึ้นมาตะเต,ะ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 ตะื่นพวกมานั่งถาเมย์แดนไปแดนมาแล้วก็นั่งถาเมย์จะยิ้มบ้นมานนอตหรอโอ้ยเออเออโอ,อ้จะตื่นตื่นขึ้นมาตะนอดแลต่ก็มานั่งถาเมย์ ต่คือเก่งทะ่วเอาพ่อแม่มาเทปน่ะนะคะให้นั่งทาย,ยู่ตัง้งตั้งน้อยไปดูหลายได oh. ้จับนั่งได้ตั้งซะน่ารักนะจ้ะ <Yeah. S 1> yeah. เอินแม่เบิ้งเอินแม่เบิ้งเอินเบิ้งเอินให้ปากก็ลุงฟังเนี่แม่มเอินเบ Ê con đâu Ghét đấy Ồ như bỏ Dạc quá Ủa cứ, cứ tàu nín nổi nè Ôi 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 dạo khá khưng tí là hơi โอ้คักคึ่งติ๋หว่ามันก็เฮงแพ้งเพิกแต่ว่าอึเอ้อมันก็บ่เป็นเก่ายิงแต่ว่าเฮ้ยตู๊ออุ่นคือก่บเทเะียบอ่ะชุดเอาบ๊ายบายพ่อแม่ป๋าลูกเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆเออเอาจุ๊บน้ําติดเลย đây nè, chụp đây này à chụp áo với áo áo khá khịt nèo này chụp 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 con à chụp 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 bà luôn con chụp con nè nè chụp con chụp chụp đi đi chụp đi đi tốt ra tốt ra ờ